สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับ Anews Time ประจำวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้แอดมินมีข้อแนะนำมาฝากท่านผู้ชมที่นะครับรู้สึกว่าสถานะของตัวเองเนี่ยมันซ้ำซ้อนแล้วจะทำอย่างไรดีนะครับ ภายใต้โครงการเราชนะ ก็แนะนำแบบนี้นะครับ เริ่มกันที่กลุ่มแรกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ แล้วก็มีอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ด้วย ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายใต้โครงการเราชนะเนี่ยกระทรวงการคลังเขาโอนเงินมาแล้วนะครับ 675 หรือ 700 บาท แม้ว่าจะมีปัญหาอยู่มากมายพอสมควร แล้วคำถามนะครับก็เกิดขึ้นสำหรับคนที่อยู่ในม 33 ว่า แล้ววันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งจะเป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.m33 เรารักกัน .com เนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนอีกไหมนะครับ พูดกันแบบตามหลักและเหตุผลเลยนะครับ เราได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนของมาตรา 33 ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนวันแรก 21 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยท่านไม่จำเป็นจะต้องไปลงนะครับ หรือถ้าจะพูดให้เห็นชัดในเรื่องของตัวเงินก็คือ ถ้าเราไปลงทะเบียนในม 33 แล้วมันได้สิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยเงินมันคือ 4,000 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรารับสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเราจะได้ 5,400 และก็ 5,600 รวมถึงวันที่ 1 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังมีสวัสดิการเดิมให้เราอยู่นะครับ รวมแล้วก็ 7,000 นั่นแหละ ก็กลายเป็นว่าถ้ามองกันแบบในเรื่องของตัวเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านก็ได้รับการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยมากกว่า 4,000 บาทแน่นอนนะครับ นี่คือข้อแนะนำเบื้องต้นเพราะฉะนั้นท่านไม่จำเป็นจะต้องไปลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันซ้ำซ้อนกันนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน แต่ว่าใจร้อนครับ ใจร้อนก็คือให้ลูกให้หลานคนที่รู้จักเนี่ยลงทะเบียนให้ และบังเอิญว่าลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยได้รับสิทธิ์ภายใต้โครงการเราชนะ แล้วทำไงล่ะ ได้รับสิทธิ์แล้วก็ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟน ก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้คำถาม แล้ววันที่ 15 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่กระทรวงการคลังเขาจะเปิดให้กลุ่มคนที่ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ย้ำนะครับ กรุงไทยที่เดียวเนี่ย คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องไปลงทะเบียนอีกไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะชี้ชัดลงไปได้ว่าถ้าท่านไปลงทะเบียนในวันที่ 15 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นการซ้ำซ้อนหรือมันจะไปสร้างความแออัดยัดเยียดที่ธนาคารกรุงไทยอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วภาครัฐเขาก็เปิดเผยมาตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าคนที่ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.เราชนะ.com ให้รอไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย แต่หลายท่านก็ใจร้อนอย่างที่ทราบนะครับก็คือให้ลูกให้หลานคนรู้จักเนี่ยลงทะเบียนให้พอมันได้รับสิทธิ์มาแล้วจะทำยังไงล่ะนะครับ เมื่อวานนี้ผมพูดไปแนะนำไปในรายการสดก็บอกว่ายังไงเสียก็ต้องไปหาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อใช้สิทธิ์ ในเงิน 7,000 บาทที่จะได้จากเราชนะ แต่วันนี้นะครับคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมอัพคลิปลงไปเนี่ยก็คือ เรื่องของ ช่องทางในการรับเงินหรือการใช้สิทธิ์ภายใต้โครงการเราชนะของคนที่ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนนะครับกระทรวงการคลังเปิดเผยออกมาว่าจะให้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ก็คือวันที่ไปลงทะเบียน 15-25 กุมภาพันธ์ให้คนที่ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนเอาบัตรประชาชนไปด้วย นะครับแล้ว ธนาคารกรุงไทยเขาก็จะทำเซตระบบให้นะครับให้มันสามารถสแกนผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ซึ่งบัตรประชาชนนี้ก็ต้องเป็นสมาร์ทการ์ดแบบสมัยใหม่เท่านั้นแบบเก่าใช้ไม่ได้นะครับใครมีแบบเก่าอยู่ก็ให้ไปทำใหม่เสีย นี่คือสิ่งที่จะแนะนำนะครับเพราะ ถ้าท่านได้รับสิทธิ์ภายใต้โครงการเราชนะแล้วจากการลงทะเบียนในเว็บไซต์แล้วท่านจะต้องไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยอีกอันนี้โดยส่วนตัว ผมก็มองว่ามันทำได้แต่มันจะไปสร้างความแออัดยัดเยียดให้กับ คนที่จะไปต่อคิวที่ธนาคารกรุงไทยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยภาครัฐเขาไม่ได้ชี้ชัดลงมา แต่นั่นแหละครับถามว่าทำได้ไหมมันทำได้แต่ไปแล้วเจ้าหน้าที่กรุงไทย จะรับเรื่องดำเนินการให้ท่านหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเอามาแนะนำนะครับกับพี่น้องประชาชน2กลุ่มนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อจะได้เป็นวิทยาทานและก็เป็นแนวทางแนวคิดให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆต่อไปนะครับแล้วมาพบกับ AnewsTime ได้ในครั้งต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ